นี่ไง double touch แล้วปั่นเรียบร้อยโอ้โหมาถึงเมสซี่ผมก็ยิงเลยครับผมสองแล้วเมสซี่ล็อกก่อนล็อกแล้วไปคนเดียวครับ double touch เมสซี่จังหวะนี้ double touch แล้วปั่นเรียบร้อยโอ้โหอย่างสวยอะดอกเนี้ย สวัสดีครับผมโชนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเมสซี่ร่างแจกฟรีบัลลงดอร์นะครับที่เพิ่งแจกไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับก็จะมาดูว่าอัพยังไงนะครับสำหรับเมสซี่ร่างนี้นะ ก็โอเคนะครับก็จะเป็นอัพสูตรผมนะครับผมก็ไปหาสูตรอัพมาแล้วนะครับผมจะอัพประมาณนี้อย่างแรกเรากด auto นำทางนะครับแล้วเราก็ลดเอ่อ lower body strength นะครับหรือว่าอากาศยานตรงนี้นะครับลดออกไปหนึ่งนะครับแล้วก็ลดอ่า speed นะครับไปหนึ่งเนาะแล้วเราก็ไปเพิ่ม passing นะครับเป็นแปด ห้า เก้า แปด สาม ประมาณนี้นะครับก็จะได้เป็นเกมรุกเจ็ดสิบแปดครับผม ball control เก้าสิบสาม dribbling เก้าสิบห้า transition เก้าสิบหกครับผมแล้วก็ low pass lofted pass เก้าสิบ แปดสิบเอ็ด finishing แปดสิบแปดนะครับแล้วก็ อุ้ยลูกตั้งเตะนะครับก็เก้าสิบเอ็ดนะครับลูก curve เก้าสิบสามเนาะแล้วก็ speed ครับหกสิบห้าโอ้โห speed น้อยมากครับแล้วก็ speed ต้นแปดสิบสามนะครับ kicking power เจ็ดสิบห้าแล้วก็ balance เก้าสิบห้านะครับสำหรับเมสซี่ร่างแจกฟรีเนาะ ก็คือขึ้นชื่อว่าเมสซี่ก็ต้องเก่งทุกร่างอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันว่าเมสซี่ของเราจะโหดขนาดไหนนะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ๋อ อันนี้เป็นโหมด เก็บทองนะครับ ไหนเป็นฝ่ายของเราครับได้เขียวบ้างนะครับผมใช้เมสซี่ในตำแหน่งของกลางรุกฝั่งซ้ายนะครับเพื่อที่จะมาปั่นโค้งแล้วเลวาน เราจะปั้นเมสซี่เป็นพิเศษนี่ไง double touch แล้วปั่นเรียบร้อยโอ้โหมาถึงเมสซี่ผมก็ยิงเลยครับผมสองนาทีครับผม double touch แล้วปั่นโค้งๆอันนี้เป็นประตูแรกของร่างนี้เลยนะผมก็เพิ่งแรกเอ้ยเพิ่งเล่นร่างนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ มันทัดแล้วปั่นโค้งๆหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเลโอเนลเมสซี่ครับคิงเลโอ เมสซี่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการครองบอลนะครับบอกเลยว่าไม่ว่าจะร่างแจกฟรีหรือร่างไหนเขาก็โหดนะครับ และ big time ที่มาใหม่คืออย่างแจ่มนะฮะ ผมคิดว่ามันมีเวลานานนะตั้งสิบสี่วันนะครับ จะเก็บตังค์เพื่อที่เติมสักครั้งนะครับกดสักครั้งหนึ่งโอเคมาอยู่ที่โมซาร่าครับจังหวะนี้เข้าเท้าซ้ายแล้ว stunning ไม่ทันนะผม ถ่ายบอลมาที่ดิมาโคครับดิมาโคเลี้ยงมาก่อน ส่งให้เลวานแต่ไม่ตรงครับผมดิมาโคฝั่งเขาดักได้ มาเกเลเล่แทงมาครับ มาที่วาเวเล่ แทงมาที่โมซาร่าทำยังไงแต่กำลังมาที่ลิสเจม ลิสเจมแปะเข้ามาที่แบร์นาโดซินวาครับมาที่มาเกเลเล่ เรายังไม่เข้าพวกนะจังหวะนี้ คัมบิโซดักได้ครับแล้วประธาน ไม่ตรงบอล อ้าว แล้วบอลอยู่ที่ ดิสเจมแปะมาที่ซาร่าครับ ซาร่าแปะเข้ามาตรงกลาง โอ้โหดักได้ครับ คัมบิโซแล้วแตะออกมาไม่ดีครับผม มาเกเรเล่ดักได้ครับ แล้วปั่นแล้วโอ้โหเขาก็ยิงผมคืนเหมือนกันว่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย อ่านชื่อไม่ทันครับ เมื่อกี้ตัวอะไรยิงเอ่ย นี่ตัวอะไรไม่รู้ครับอันนี้ โอเคเราจะไม่ใช้เกียร์ลูกปืนครับ แต่ว่าเราจะแทงเลยแล้วกัน เกมนี้ผมจะปั้นเมสซี่แล้วเมสซี่ผมอยู่ตรงกลางด้วยไหน ผมต้องพยายามเอาบอลเข้ากลางให้ได้เยอะโอ้โห ดิมาโคผม น่าจะเข้าแรงไปหน่อยครับเมื่อกี้ ร่วงเลย เป็นลูกตั้งเตะฟรีคิกครับ จากฝั่งเขาครับ อืมอะไรมานี่ เอาอีกแล้วยิงเลยเหรอ โอ้โห เอาเรื่องเลยเนี่ย ยิงเลย ไปครับเราบุกหนึ่งขีดแล้วกัน เมสซี่เราต้องได้ยิงครับอย่างน้อยต้องสองเม็ดนะเกมเนี้ย เออมงกลับมาครับ อ๋อแล้วไม่ได้บอลอีกแล้วบาร์นาโดซินวายกมาจังหวะนี้ นาโช ไม่ได้ครับขอแปลคืนสเตเกนก่อนสเตเกน เคลียร์มาไม่ได้ เดลิก โอ้แล้วบอลอยู่ที่มาติสเตลมาติสเตล เลวาน ดักไม่ได้ครับเขาคือหลังมาที่เวอร์จิลฟันไดแทงมาช่วงนี้ เลวานโอฟสกี้ไปแล้วเมสซี่ speed น้อยแล้วไง ดึงครับผมดึงแล้วแปะกลับมาโอ้ย เฮ้ยจังหวะนี้เมสซี่ผมอยู่ไหน โอ้ยเราจะปั้นเมสซี่ฮะ โอ้ยแล้วมาติสเตลส่งมาที่โมซาร่ายังไงครับล็อกล็อกอยู่ ล็อกล็อกอยู่ผมเบียดเลยแล้วกัน นี่เอ็มบัปเป้ เห็นดิมาโคเติมแล้วจังหวะนี้ ดิมาโค วิ่งมาแล้วโอ้โหจะเปิดแบบ stunning ซะหน่อย แต่ว่าลิสเจมาเขาดันได้ครับ มาที่บอลเวเด บานาโดซินวาเปิดมาที่ฝั่งซ้ายแล้วบอลออกไป ลิสเจครับ ทุ่มมา เอ้าแล้วเมสซี่ผม โอ้ยส่งไม่ดีครับ แล้วเขาเปิดมาแล้วเรามงเคลียร์ก่อน โอ้ยคัมบิโซ เปิดมาก่อน จังหวะนี้แบ็คแฮมไปแล้วทันไหมเนี่ย มาโคดักได้อีกแล้วว่ะ โอลิเวอร์คาร์นะ หมดเวลาครับผมสำหรับครึ่งแรกนะก็เป็น ฝั่งเราครับที่ยิงได้ก่อนแล้วก็ฝั่งเขามายิงเสมอครับผมโอ้โหดูการครองบอลนี้ผมสู้ไม่ได้เลย ผมพยายามที่จะปั้นเมสซี่สุดๆแล้ว เกมนี้นะ โอเคผมอยากลองเอาเมสซี่ไปเล่นปีกว่ะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเมสซี่เล่นปีกเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ไปครับมาติสเตล มาที่เวอร์จิลฟานได โอ้ยเขาล็อกล็อกเลี้ยงเลี้ยงครับเราเบียดเลยแล้วกันจังหวะนี้เลวานขอเอี้ยวเอี้ยวแล้วปั่นเรียบร้อยครับผม สองประตูต่อหนึ่งครับจาก โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โอ้ย เขาพลาดได้แหละนะลูกเมื่อกี้นะ เขาน่าจะ pressing หน้าโกแล้วก็ กดส่งช้าไปหน่อยครับก็เลย โดนเลวานผมจิ้มไปยิงเลย สองประตูต่อหนึ่งครับ จาก ทีมผมเอง มากิเลลี่ครับหมุนมาจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ ลิสเจม เจมไปกันมา ให้ บอมเบเด้ เฮ้ยดิมาโคอย่าปล่อยดีดักอยู่ครับดักอยู่จังหวะนี้ โอ้โหดักอ้าวออกเขาปะเนี่ย สวยครับ วันนี้ดิมาโคผมทุ่มริมเส้นมา แย่แล้วมาดิสเตลส่งมาครับดิเจมดักได้ก่อน เมสซี่โอ้โหส่งย้อนไปหน่อย แล้วเขาแปะมาอ่าล้ำหน้าครับผม ที่เราจะยิงได้ลูกเดียวจริงเหรอเนี่ย เมสซี่ เมสซี่ต้องได้ยิงอีกนะเกมนี้ ไปครับเปิดมาที่เมสซี่หม่ง <laughs> อย่างกับล่างร้อยห้าหม่งโคตรดี ฮึบ จังหวะนี้เมสซี่เมสซี่ล็อกก่อนล็อกแล้วไปคนเดียวครับ จะมาทางนี้โอ้โหแล้วยังแข็งเมสซี่ผมยังแข็ง อ่าแล้วเขาตวัดตามน้ำมาก่อนดิสเจม ไปมา ที่เมสซี่เมสซี่เมสซี่จังหวะนี้ double touch แล้วปั่นเรียบร้อยโอ้โหยังสวยอะดอกเนี้ย คิงเลโอคิงเลโอโอ้โหเลโอเนลเมสซี่ผม สองประตูเอ้ยสามประตูต่อหนึ่ง จากเลโอเนลเมสซี่อีกแล้ว แฮตทริกเลยได้ไหม ขอแฮตทริกเลยได้ไหมเลโอ โอ้เขาเปลี่ยนตัวไว้เราต้องเปลี่ยนบ้างแล้ว ลงนะครับเกมนี้ ทุกคนต้องมาปั้นคิงเลโอของผม มาครับทุกคนต้องได้ปั้นคิงเลโอของผมเกมนี้ เลโอเนลเมสซี่ต้องแฮตทริก บอกเลยว่าแฮตทริกอยู่แค่เอื้อม ทำไมเขาเปลี่ยนตัวนานจังเนี้ย เอ้าอย่าบอกนะว่าออก อ๋อยังยัง โอ้โหกำลังสนุกเลยอย่าเพิ่งออกนะเพื่อน เรากำลังสนุกเลยเพื่อน ครับบอลอยู่ที่ฟานไนท์ เหมือนมาที่ดิสจีมครับ แล้วเขาตวัดมาที่วันเวเด ดักได้แล้ว แล้วมาที่สเตล โอ้ใครส่งข้อความมาแล้วเขาปั่นครับผม สเตเกนจับไว้ได้ แทงมาเอ็มบัปเป้ ใช้ speed หนีมาแต่ว่าดิสเจมยังเอา ดิสเจมยังได้ครับแล้วเขาแทงมาดิมาโคดักได้แล้ว มาที่ คิงเลโอไปอีกแล้วจังหวะนี้ ช็อปออกมาอืม ดาโชดักได้ไหมไม่ได้ครับ เฮ้ยตวัดมาทางนี้ว่ะโอเค เข้ากลางครับ อึ๊บ โอ้ยส่งผิดไปนิดนึง มาทิสเตลอ้าว ไปรับดิมาโค คิงเลโอผมอยู่ไหน โอ้โหผมกำลังเล็งเลโอเนลเมสซี่อยู่จังหวะนี้ เลโอ ขอสตันโอ้ นึกว่าจะเดี๋ยวมันทัดกลับมาเฮ้ย โอ้บอลอยู่ที่โอลิเวอร์คานครับเล่นสั้นมาจังหวะนี้ ฟานไดเบิร์นมาที่ลิสเตม แบร์นาโดซิวาแต่ออกมาที่ โม ซาร่าผม ดักได้อีกแล้ว คิงเร็ว แปะออกมาครับ โอเคลิสเจม บอลอยู่ที่โอ้โหไม่ถึง อ้าวซิโก้ดักได้ครับ แล้ว อืมดักได้อีกไหมโหดักไม่ได้แล้ว มาทิสเตลอ้าวบอลหลุดเท้า ลิสเจมดักได้ครับผม นี่สไลด์เคียมเลยอย่างนี้ โอ้โหและแทงช่องนี้อย่างสวย แทงช่องนี้มายกมาที่เอ็มปาเป้เรียบร้อยสี่ประตูต่อหนึ่งครับผมจาก คลีเลียนเอ็มปาเป้ แต่เมสซี่เราไม่ได้ยิงอ่ะ ไม่เป็นไรครับสองลูกก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับกองกลางนะผมไม่เคยเอากองกลางยิงเยอะขนาดนี้นะในเกมเดียวนะ อ่าแล้วก็เคลียร์กำลังไปเรียบร้อยครับผม จบไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับ เลียวเนลเมสซี่เรายิงไปสองประตูครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ